ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ต้องเข้ามาในโซนสวนผสมนะ เพราะเห็นอินทผลัมมันบาน แต่ไอ้ดอกที่บานน่ะ มันถูกหนีบอยู่ที่คอของอินทผลัมแบบเนี้ย มองแทบไม่เห็นใช่ไหมล่ะ ต้นเนี้ยมีทั้งหมดหกทลายเลยนะ ผสมเกสรไปแล้วสองทลาย มีอยู่หนึ่งทลายที่ไม่ได้ถูกผสม ลูกโตแล้ว ต้นเนี้ยปลูกมาสิบปี โตแค่เนี้ยนะ แต่ก็ถือว่าโตนะ เอาเกสรตัวผู้มาเขย่าใส่แบบเนี้ย เพื่อที่จะได้ติดให้มันหมด ไอ้ช่อเนี้ยมันถูกหนีบอยู่ในโพรงเลยนะ จะเห็นว่ามีผึ้งมาตอมแบบเนี้ย เวลาที่เราผสมเกสรเนี่ย เราก็จะเอาเกสรตัวผู้เอาไว้ตรงกลาง เมื่อมีแมลงมันก็จะมาไต่ตอม แล้วมันก็จะมาไต่ที่ดอกตัวเมีย ก็ช่วยผสมไปในตัวนั่นแหละ นี่ไง ดอกที่มันหนีบอยู่ในคอ ก็ไม่รู้นะจะติดหรือไม่ติดก็ไม่รู้ แต่อันเนี้ยผสมไปแล้ว อีกช่อหนึ่งก็ผสมไปแล้ว ลูกร่วงซะเยอะเลย ส่วนช่อเนี้ยไม่ได้ถูกผสมนะ แล้วที่สำคัญมันแก่แล้ว ลูกเขาเหลืองแล้วก็แตกลายแล้ว พร้อมกินเลย ความสำคัญของลูกที่ไม่ได้ถูกผสม อยู่ตรงนี้ กัดพรัวเข้าไป ไม่มีเม็ด มีแต่เนื้อล้วนๆเลย แต่ก็ติดฝาดอยู่บ้างนะ เพราะเป็นพันธุ์ เค แอล วัน มันจะมีความฝาดอยู่บ้างเล็กน้อย เนี่ยกินอยู่บนยอดเลยนะ ส่วนเวลาที่มันแก่ดำตาลน้ำตาลแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีเม็ดนะ อันนี้เกสรตัวผู้ต้องมีฝุ่นๆแบบนี้นะ ถึงจะนำมาผสมได้ ก็เอานำมาเขย่าเขย่ากับช่อที่อยู่ในหลืบแบบนี้ เขย่าเสร็จก็คว่ำเอาไว้เลย ไม่สามารถแหวกลงไปได้ ไอ้เกสรที่ติดมือก็เอามาทากับทลายที่ผสมแล้วนี่แหละ เพื่อมันจะมีประโยชน์มั่ง ไอ้ที่คว่ำก็คว่ำเอาไว้ เพื่อรอแมลง เวลาตัดทีหนึ่งนี่มันเจาะเข้าไปแบบนี้เลือดซิบซิบแบบนี้ ปวดมากนะ แถมมียุงดูสิขยับเขยื้อนมันยังไม่ มันยังไม่บินหนีเลยนะ มันเกาะติดแน่นเลย เกสรตัวผู้ก็ต้องคอยเก็บเอาไว้นะ เพราะว่าอย่างที่เห็นเมื่อกี้แหละ มันยังมีอีกหลายจันนะที่ยังไม่ได้ถูกผสม ตัวผู้ตัวนี้ออกดอกได้ดีมากเลย ขนาดหน่อก็ออกนะ ดอกไม่ใหญ่นะ แต่ฝุ่นดีมาก ก็ออกให้ทั้งหน่อแล้วก็ต้นแม่เขาอะไรตัดแล้วก็ห่อด้วยกระดาษเลยนะ ละออฟาร์ม